ครับครับ เอาสลิงก่อเลย ครับเอาใส่เกียร์สโลว์ นะครับ น้ำหนักรถประมาณเท่าไหร่เนี่ย2 ตันนะ เข่าอีก2 ตันเป็น4 ตันครับเนี่ย นะครับดินข้างเทิง ครับผมมันก็แข็งอยู่ แต่ว่าข้างล่างมันยังไม่แห้งครับเนี่ย นะครับ ครับ ใช้เครื่อง RT120 นะครับ DC 93G ดึงเอาครับดีๆเด้อเอา สลิง ใส่เกียร์สโลว์ ครับอยู่ปะเอา สัญญาณบอก พร้อมยัง
ยังเขาว่าได้ครับเดี๋ยวนี้
เนี่ย เอาบอกกันให้คัดก่อนยังค่อยเดินเครื่อง ครับ คัดนั้นโอเคต้อง อยู่ ครับ ตึงๆแล้วก็กลับไปค่อยขยับ
ก็หนักมันก็ล้มแล้วเนาะ
ครับ
มันหนัก
ครับจับ หลุดบ่น่ะหลุดบ่น่ะระวังนะครับเบิ่งเด้อ
ค่อยออก
ครับครับ ค่อยขยับใจเย็น เบาเบา เบาเบาอันนี้นึงนิดนึง ไปเบาเบาไป เอา เอา เอาเบาเบาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไม่เอาค่อยๆเดี๋ยวเบาเบาเดี๋ยวเรียก เอาไป ขยับเอาไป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  ไปเลยเลยไป ไป
โดนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงกุญแจดึงกุญแจเดี๋ยว
ไปไปโอ้มีปัญหามีปัญหา โอเคโอเค DC 93G ดึง RT 120โอ้ทอแม่ โอ้ เอา ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย ไปเลยขึ้นไปเลยไปเลย เอาเบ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 า
โอ้เจ๊งเลยเหรอ แข็งแรงเลยวะ
ครับ
แข็งแรง
เออข้างล่างมัน ยังไม่แห้งปานใดครับ
ยาวยาว
เออ แน่นอนแน่นอนสารพัดประโยชน์ ครับ มันเข้าแนวเตี้ยเอาเข้าร่อง แล้วเดี๋ยวเนี่ยเออไป ต้องมีติดไว้ประจำเลยลวดสลิงนี่ นะครับ ครับไป ครับเอาเทใส่ถังเลย โอเคมาเทมาเทเลยไปเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวไปเก็บแล้ว โอ้ ครับเอาเลยเอาเลย โอ้ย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 
ถอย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 อย่าไปใกล้ถอย
ถอยถอย
ถอยแล่นแม่ไม่แห้งรถ
บอกให้เปลี่ยนเอา140เนาะ
ไปลง ไปไปเลย
เดี๋ยว
ไปไกล
เออเอาไกลเอา เอาตรงนี้แรงส่ง มีแรงส่งแรงส่ง เออไป ครับ เออ เอาไปแล้วแต่เอาว่าจะขึ้นได้เอาได้ก็เอา
ที่เราเมื่อวานก็อยู่หลังนั้นยัง
เออเอาไป ถอยถอยเด้อ ครับ มันต้องมีแรงส่ง เอาถอย ถอย ถอยมา ถอยมา มีแรงส่ง ต้องมีแรงส่ง ครับ ครับ ถอยอีก เออ เออ ต้องมีแรงส่ง เออ เอาไหม เอาไหม ตั้งลำไหม เอา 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 ส่ง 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 เฮ้ย เออ โอ้ย เออ ต้องมีแรงส่งเอา ครับ เอาไป
ไว้มาใส่เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไป จะไปอย่างเดียวสิ เอา ถอย ถอยมา เอา เอาอีกบ่เขาอ่ะ เขาก็เทิร์นเอามา
เดี๋ยว
ครับ ครับ เดี๋ยว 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 ครับ ครับ ไป ถอยไปเอาเขาท่าน ถอยไปเอาเขา เออ ไป ครับ ไป เดี๋ยว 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 อ่ะ ไป เออ ว่าไปยัง ว่ายัง แป๊บเดียว แป๊บเดียว เออ โอเค โอเค เอา เติมอีกหน่อยนึง โอ้ย รถแฮงอยู่นะ รถอ่ะ ครับ ต้องมีแรงส่งอ่ะ
มีกำลังเนี่ย
ต้องมีแรงส่ง มีแรงส่ง ครับ เปลี่ยนเครื่อง เอา 140 ลง
โอ้ ใส่อ้อย 5 ตันบ่ได้ดอก
เนี่ย
บ่ได้
เนี่ย แล้วเขา แล้วเขาแนวปี เออ เออ กี่ตม ครับ เดี๋ยวไปลงที่บ้าน ไง บ้านยายอันน่ะ ก๋วยเตี๋ยว
เจ้าเรียนน้ำก้นไปเลยตา
ครับ ครับ
ขอให้กินก่อน ใช่ล่ะ เนี่ย นั่นไปกินน้ำคุณ
จังหน่อยหนึ่ง
อันนี้ผมมี